ครับวันนี้มาแบ่งปัน ความรู้เล็กๆน้อยๆกับการปั้นเหยื่อตกปลาขาวครับ ปั้นหยิบเหยื่อมาแล้วก็ปั้นเล็กๆครับ ประมาณเท่ากับไป เล็กกว่าหัวไม้ขีดหน่อยหนึ่งครับ แล้วก็เอามาเกี่ยว ตรงไอ้ปลายเกสรเบ็ดครับ นี่ครับ เกี่ยวตรงปลายเล็กๆแค่นั้นแหละครับ เกี่ยวให้มันอยู่เนี่ยมันจะได้ประมาณนี้ครับ เล็กๆ แล้วค่อยโยนลงไป รอดูจังหวะปลากินครับ พอมันกินแล้วเราก็สวนเลยครับนี่ครับ เห็นไหมครับ มาแล้วครับ เทคนิคง่ายๆ